สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะชั่วโมงที่2เนี่ยเริ่มต้นด้วยเพลงนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2หวังว่าคงชอบเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช
เป็นเพลงที่ฟังง่าย
่ คึกคักมาก ฟังแล้วแบบว่ายืนเต้นอยู่เลย
โอ้เต้นป่ะ ไม่เห็นเต้นเลย
<laughs> แอบคึกคักแอบคึกคักค่ะ
แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ด้วยนะคะ ก็น่าจะร้องไปด้วยสนุกสนานเลยนะคะ แต่เพลงนี้เนี่ย เป็น One Hit Wonder ไหมอ่ะ คือเขาก็ร้องเพลงนี้เพลงเดียวแล้วเขาก็แบบว่า
น่าจะได้ยินอยู่เพลงเนี้ยค่ะอืม
ใช่ไหมคะ แต่อย่างว่าเนี่ย คนที่ร้องนะจริงๆสองคน Nico and Vince
อืม
ไม่ได้มาจากเกาะอังกฤษไม่ได้มาจากอเมริกานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามาจาก นอร์เวย์
อื
เรียกตัวเองว่าเป็น
ม
African Norwegian Group เก๋นะ คนหนึ่งเขาก็ผิวคล้ำเลยแหละ
อืม
อีกคนหนึ่งก็จะแบบว่าคล้ำน้อยมาหน่อย
ใช
but African Norwegian ก็คือพูดง่ายๆเลยนะคะ
่
ก็คือ
ผิวสีอืม
คนผิวสี ใช่ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเขามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเข้าเนื้อเพลงเลย
อืม
เพลงมีชื่อว่า Am I Wrong ฉันผิดไหม
ค่ะ อืม ผิดไหม
ผิดปะ
ไม่ผิด
ไม่รู้
<laughs> หมายถึงตอบตัวเองอะไม่ผิด
บางคนก็ไม่เคยผิดเลยนะคะ Am I wrong for thinking out the box from where I stay ฉันผิดไหม ที่ think out of the box เป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำมากขึ้นนะ
<laughs> ใช่
เป็นการคิดนอกกรอบ
ค่ะ
นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องไปตามชาวบ้านเขาตลอดเวลาไม่จำเป็นเลยนะ
อืม
เราก็ควรที่จะมีความคิดเห็นของตัวเองหรือว่าความคิดสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
มันจะได้มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมานะคะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ไม่ใช่แบบเขาบอกแล้วก็ปฏิบัติตามเต็มที่100%เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อืม อืม
ไม่เคยมีความคิดเห็นของตัวเอง คือเขาก็ถามว่าเขาผิดไหมที่เขาคิดนอกกรอบคิดนอกกล่องนะ
อืม
คือฝรั่งเขาจะใช้เป็น
เป็นบ็อกซ์
thinking out of the box out the box นะคะ
อื ม
จากจุดยืนของฉันจุดยืนของฉันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แล้วคิดนอกกรอบเนี่ย อย่างเงี้ย
ผิดไหม
มันผิดป่ะ Am I wrong for saying that I choose another way ฉันผิดไหม ที่ฉันเลือก อีกทางหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้ไปตามทางที่คุณอยากจะให้ฉันไปฉันอยากจะไปตามทางของฉันนี่ฉันผิดไหมล่ะ
อืม
มันผิดหรือไม่ผิดนี่มันก็ต้องขึ้นอยู่นะคะ กับ ว่าเขาเลือกทางไหน
ใช่ใช่
แล้วก็มุมมองแต่ละคนด้วย ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกัน ถูกปะ
อืม
I ain't trying to do what everybody else doing คือนี่เขาใช้เป็นภาษาแบบแอฟริกันหน่อยนะแบบว่า
อืมอืมอืม
American African like มันก็จะแบบว่า รัดรวบนิดนึง I'm not wrong พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาที่ถูกต้องนะคะ I'm not wrong oh sorry I'm trying I am I'm not
อืม
trying, sorry. I ain't, ain't A I N apostrophe T เนี่ยคือ I am not เนี่ยแหละ
อืม
I ain't หรือว่า I am not trying to do what everybody else is doing ฉันไม่ได้พยายามที่จะทำในสิ่งที่ทุกๆคนทำนะ Just 'cause everybody is doing what they all do ก็คือฉันไม่ได้พยายามที่จะทำที่สิ่งที่ทุกๆคนหรือว่าคนอื่นๆเขาทำหรือว่าทำไปเพราะว่าเขาทำกันแบบนั้น
อืม
I'm not the mean. Mean เนี่ยก็แปลว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นไปตามกระแส หรือว่าจริงๆแล้วทางคณิตมันก็จะมีนะ mean เนี่ยก็คือคะแนนเฉลี่ย
อืม
ก็เอามาบวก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 กันใช่ไหมแล้วค่อยหาร แล้วอะไรคือ
ใช่
mean หรือว่า average ลักษณะอย่างนั้นไป If one thing I know, I'll fall, but I'll grow. สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้นะ ฉันจะล่วงหล่น but I'll grow คือเขาก็จะมีผิดบ้าง มีสะดุดบ้าง มีล้มเหลวบ้าง I'll fall นะคะ ล้ม หรือว่าสะดุด ร่วง
อืม
แต่ว่าผมก็จะแบบ
เติบโต
โตอ่ะ ก็จะเจริญ
อืม
ก็จะเติบโต ก็จะมีประสบการณ์นู่นนี่นะคะ ซึ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น I'm walking down this road of mine, this road that I call home. ผมก็กำลังเดินอยู่นะคะบนเส้นทางของผมเนี่ยแหละ เส้นทางของผม road of mine แล้วเป็นเส้นทางที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดีที่ผมมองว่ามันคือบ้านของผม
อืม
มันเป็นจุดที่หรือมันเป็นแหล่งที่ผมคุ้นเคยดี แล้วก็รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง It's like home. To say something is like home แปลว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็รู้จักอย่างดี รู้สึกว่ามันเป็นถิ่นฉันน่ะ
อืม
โอ้
โอ้โหดังมาก
โหย
โทรศัพท์ดังขนาดนี้ <laughs> ดังขนาดนี้เออ
สนั่นหวั่นไหวมากนึกว่าแผ่นดินไหวอะคุณ So there you go. I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong? ฉันผิดหรือเปล่า For thinking that we could be something for real. ที่มาคิดนะคะว่าเฮ้ย เราเนี่ยเป็นคู่กันนะ
อืม
Something could happen for real. For real นี่เขาบอกเฮ้ยจริง ๆ นะ เอาจริงนะ reality นะคะ ก็คือฉันคิดผิดเหรอที่ฉันคิดว่าเออเรามีโอกาสที่จะมาคบกัน รู้จักกัน
อืม
Now am I wrong? ผิดเหรอ For trying to reach the things that I can't see? ผิดไหมที่พยายามที่จะเอื้อมถึงสิ่งต่างๆ ที่ผมมองไม่เห็น
อืม
คนอย่างนี้ดีนะ มีความฝัน แล้วก็อยากจะเอื้อมให้ถึง
อื
นะคะ มีความพยายามไง อย่างน้อยพยายามไว้ก่อน
ใช่ใช่
ถึงไม่ถึงก็อีกเรื่องหนึ่ง But that's just how I feel นั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกณตอนนี้ That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. Am I tripping for having a vision? ผมกำลังล้มเหลวผิดพลาดเหรอ เพราะผมมีวิสัยทัศน์ คำว่า vision ก็คือวิสัยทัศน์ vision หรือว่ามีการมองเห็นอะไรในสักอย่างหนึ่งอย่างเช่น เห็นเป้าหมายแล้วอยากจะไปให้ถึง ผิดเหรอที่ผมพยายามอยู่ ถึงแม้ว่าผมอาจจะมองมันไม่เห็นนะ ผมก็พยายามที่จะเอื้อมไปถึงมันไปถึงจุดนั้น My prediction ผมคาดเดาไว้ว่า to predict something ก็เหมือนพยากรณ์นะคะ พยากรณ์หรือ forecast something เหมือน weather forecast พยากรณ์อากาศ forecast forecast แต่ prediction ก็เป็นการคาดเดาอยู่เหมือนกัน prediction prediction. My prediction, I'm gonna be on top of the world. ผมเดาไว้ ผมสันนิษฐานไว้นะคะ ผมเนี่ยจะแบบว่าเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมก็จะแบบว่าอยู่เหนือทุกสิ่งอย่างใดเลย จะไปถึงจุดนั้นได้สำเร็จเลยนะคะ Walk your walk. Walk your walk เนี่ยนะคะ ก็เป็นสำนวนที่น่าสนใจ มันก็เหมือนกับว่าคุณก็เดินไปตามที่คุณเดินนั่นแหละ
อืม
คุณจะเชิด คุณจะหยิ่ง คุณจะแบบอย่างงู้นอย่างนี้ คุณก็เดินไปตามอย่างนั้นแหละสะบัดก้นไปหรือว่าท่าเดินอย่างเงี้ยมันจะมีอีกคำหนึ่งนะที่วัยรุ่นก็ชอบใช้ swag swagger
อืม
เป็นการเดินเหมือนสาวๆเดินแบบนะโปรยเสน่ห์ลักษณะอย่างนั้นไป And don't look back ก็คือเขาก็บอกเดิน เดินอย่างที่คุณเดินอ่ะเดินต่อไปแล้วก็อย่าเลี้ยวหลังมามองเลย Always do what you decide ตัดสินใจไปแล้ว ปฏิบัติทำไปเลย Don't let them control your life อย่าให้พวกเขาเนี่ยนะคะ คนอื่นๆ ไม่รู้ละใครบ้างนะคะ มาบีบบังคับหรือว่ามาควบคุม ชีวิตชะตากรรมของคุณ That's just how I feel และนั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกผมแนะนำให้คุณ Fight for yours and don't let go. Don't let them compare you. No. ต่อสู้ไป สอบต่อสู้ไปในสิ่งที่เป็นของคุณ แล้วก็อย่ายอมแพ้ อย่าปล่อยวาง อย่าปล่อยมันไป และอย่าให้พวกเขาเนี่ยนะคะ เอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นใด Don't worry, you're not alone. ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเลย คุณไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวเพียงลำพัง That's just how we feel. นั่นก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึก ก่อนหน้านี้นะ I I I นี่ we แล้วนะคะ Am I wrong? Am I wrong? ฉันผิดไหม for thinking that we could be something for real?
Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see ก็เข้าท่อนเดิมๆนะคะ ว่าฉันผิดไหมฉันคิดอย่างเงี้ย ฉันมีความฝันอย่างเงี้ย เออ ฉันคิดว่าเราน่าจะเป็นไปได้นะ เราสองคนอย่างนี้ ฉันก็รู้สึกอย่างนี้แหละ ฉันผิดไหม แล้วฉันก็มีความหวังที่จะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น ฉันผิดไหมฉันผิดไหม
อืม
โอเค there you go ประมาณนั้นเนาะ มีอีกไหมท่อนอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ไม่มีละ
น่าจะเป็นท่อนเดิม
โอเค นั่นแหละค่ะ เขาคือนิโคนิโคกับวินส์ค่ะ ชื่อจริงก็คือนิโคเลเซริบะแล้วก็วินเซนต์เดรีชื่อวินส์นิโค and Vince นะคะ เขาก็เลยเอาชื่อตัวเองเนี่ยชื่อเล่นของตัวเองเนี่ยมาตั้งมันชื่อวง มาจากนอร์เวย์
อืม
แต่ไม่ได้เป็นผิวขาวนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาจากแถบนั้นเนี่ยก็จะแบบผิวขาวผมทองบ้างอะไรประมาณนี้
อืมนั่นสิ
แต่นี่คือผิวคล้ำเลยล่ะ
อืม
คล้ำเลยล่ะ เขาก็เรียกตัวเองว่าเป็น African Norwegian Group Singing and Songwriting Duo เป็นคู่นะ duo D U O duo okay and they're from Oslo Oslo ก็เมืองหลวงเลย แล้วก็ก่อตั้งวงเนี่ยมาตั้ง 2009 แล้ว First they were called Envy Envy เหมือนอิจฉา I'm so envious I'm jealous ลักษณะอย่างนั้น E N V Y envy นะคะ ความอิจฉานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Nico and Vince in January 2014 after the international success of Am I Wrong เพลง Am I Wrong เนี่ยมันโด่งดัง
ใช่
ทั่ว ทั่วทุกที่เลย international ไงคะก่อนนั้นเขาก็ดังแค่ในออสโล
อืม
แล้วเขาก็มีชื่อว่า Envy
Envy
แต่ว่าในปี 2014 ก็ไม่นานนี้เพลงนี้ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมา
อืม
แล้วดังมากเลยนะ เป็นเพลงที่ได้ยินอยู่บ่อยมากเขาเปิดกันบ่อยมาก
ค่ะ
แต่ในที่สุดเนี่ยนะคะ เขาก็เลยแบบตั้งใจเปลี่ยนชื่อดีกว่า เป็นชื่อ Nico and Vince เป็นชื่อของตัวเองดีกว่า
อืม
ก็เจ๋งนี่เนาะ
อืม
แล้วเขาก็มีการร้องเพลงกับ David Guetta นะ David Guetta นี่ก็ไป collaborate กับหลายๆ คนอยู่เหมือนกัน แล้วก็มี Alesso ด้วย Ladysmith Black Mambazo คือใครอันนี้ไม่รู้จัก แต่เขาก็จะร้องเพลงเป็นแนว Afrobeat แล้วก็ Hip Hop R&B ค่ะ โอเค นั่นก็คือศิลปินประจำวัน Nico and Vince
พัชรีรักษาวงศ์ ในรายการคิดระหว่างบรรทัด